สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแอนด์เซลมจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สาขาวังบัวนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด นะครับ และอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด หก สอง สาม สอง สาม สี่ สอง ครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับ เป็น อิเซกิ ที แอล สองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับผม อิเซกิ ที แอล สองห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ ยางคู่หน้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยางคู่หลัง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวรถสวยๆครับ รถเล็กๆราคาเราครับ เรามีอุปกรณ์ผานหลังให้หนึ่งพวงนะครับผม ข้างหลังยังแน่นๆอยู่เลยนะครับผมเอาวิดีโอสวยๆครับ แน่นๆครับผม หากคุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถเล็กๆนะครับ ราคาเบาๆ อิเซกิ ที แอล สองห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนครับผม ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจก็ โทรมาเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นแล้วก็ทักเพจร้านมาได้ครับ เดี๋ยวจะช่างสตาร์ทให้ดูนะครับผม อ่ะช่างขับเลยครับ เครื่องนิ่มๆติดง่ายๆครับผม หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผม อิเซกิ ที แอล สองห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้ มาในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม รถเล็กๆราคาเบาๆครับ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมก็ทักเพจร้านมาได้ แล้วก็ไป ติดต่อเบอร์ที่ให้ไว้ข้างต้นนะครับ แล้วก็ ติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองนะครับผม ขอขอบคุณครับ